เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศเช้าวันนี้กันค่ะกับพิธีรับส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้มีการลงนามในหนังสือส่งมอบหน้าที่พร้อมกับมีการมอบธงและตราประจำตำแหน่งให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านใหม่ด้วยค่ะ เช้าวันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเวลา สิบนาฬิกาได้มีการจัดพิธีรับส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะรับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้โดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้ขึ้นแท่นตรวจแถวกองเกียรติยศจากนั้นได้วางพานพุ่มราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่บริเวณหน้าอาคารหนึ่งและถวายราชสักการะพระบรมรูปหล่อรัชกาลที่เก้าณห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยที่มีข้าราชการตำรวจระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมในพิธีค่ะ ในเวลาต่อมาได้มีการทำพิธีรับส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ห้องประชุมศรียานนท์โดยมีข้าราชการตำรวจระดับสูงเข้าร่วมในพิธี โดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์และพลตำรวจเอกสุวัฒน์ท่านได้ลงนามในหนังสือรับส่งมอบหน้าที่พร้อมกับมอบธงและตราประจำตำแหน่งให้กับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขซึ่งถือเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสองค่ะ พร้อมกันนี้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ท่านได้กล่าวแสดงความยินดีกับพลตำรวจเอกสุวัฒน์นะคะโดยที่ระบุว่าตำแหน่งผู้นำองค์กรต้องแบกภาระหน้าที่เอาไว้ทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว ในการรับปัญหาและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมซึ่งเชื่อว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็นำพาองค์กรให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โดยที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์ท่านกล่าวนะคะว่าท่านเองขอรับมอบหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยความยินดีและเต็มใจพร้อมทั้งขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจสติปัญญาปฏิบัติหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดีที่สุดอย่างเต็มกำลังความสามารถ จากนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาพร้อมด้วยนายตำรวจที่เกษียณในครั้งนี้นะคะก็ได้เดินลงมายังห้องโถงค่ะเพื่อขึ้นรถเดินทางกลับระหว่างทางมีตำรวจทั้งชายหญิงยืนตั้งแถวพร้อมกับถือดอกกุหลาบมอบให้กับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะแต่ว่าภาพตอนนี้เนี่ยจะเป็นภาพตอนที่อยู่ด้านบนห้องประชุมค่ะเป็นขณะที่มอบธงและตราประจำตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ หลังจากนั้นพอผ่านจากด้านบนค่ะ ท่านก็ได้ลงมาที่บริเวณด้านล่างนะคะอย่างที่บอกไปว่ามีการตั้งแถวค่ะ ยืนรอกันอย่างหนาแน่นเลยค่ะจะเห็นได้ว่ามีทั้งตำรวจทั้งชายหญิงมีทั้ง ข้าราชการที่เป็นนายแพทย์เป็นพยาบาลนะคะ ก็ได้มายืนถือดอกกุหลาบค่ะ เพื่อรอมอบให้กับท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ บรรยากาศในช่วงเช้า ก่อนที่จะขึ้นรถออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไป ท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ท่านก็ได้สวมกอด พลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสอง ซึ่งทั้งคู่นี้ท่านก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันมานะคะ ก่อนที่จะจับมือกันแล้วยืนส่งพลตำรวจเอกจักรทิพย์ขึ้นรถออกไป โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดสองฝั่งยืนปรบมือส่งจนรถออกจากประตูสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลังจากนั้นพลตำรวจเอกสุวัฒน์ท่านได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ ว่าท่านเองก็รู้สึกใจหาย เพราะว่าเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน และจะมีการแถลงนโยบายในวันศุกร์ที่ สอง ตุลาคมนี้ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็มีปัญหาท้าทายที่จะต้องทำให้ได้ ทั้งเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องปรับแผนระยะสั้นระยะยาว ส่วนเรื่องการชุมนุมทางการเมืองก็ยึดตามกรอบของกฎหมาย เน้นไปที่การดูแลความเรียบร้อย ขณะที่การแต่งตั้งผู้บัญชาการถึงผู้บังคับการวาระ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้ก็จะร่วมขับเคลื่อนงานกันต่อไปนะคะ ซึ่งท่านเองก็ได้มีโอกาสเลือกและพิจารณาในบางส่วน แต่ก็ต้องดูภาพรวมถึงความเหมาะสม แล้วก็ต้องรอดูผลงานก่อนนั่นเองค่ะ
ชาติ ท่านจเรตำรวจแห่งชาติ ท่านที่ปรึกษาพิเศษ ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้บัญชาการ และเพื่อนข้าราชการ ที่รักทุกท่าน วันนี้ ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอย่างต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาช้านาน ของทุกครั้งที่มีการ รับส่งมอบหน้าที่ ตราประจำตำแหน่ง ธงประจำตำแหน่ง ให้กับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านใหม่ ผม พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจทุกนาย ขอแสดงความยินดีกับท่าน พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ได้รับ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านที่ สิบสอง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ดังนั้นขอให้พวกเราทุกคน ได้ปรบมือแสดงความยินดีกับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งครับ ตำแหน่งผู้นำองค์กรนั้นต้องแบกภาระหน้าที่ ไว้เกือบทั้งหมด แต่เพียงผู้เดียว ในการรับปัญหา และแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม แต่ผมเชื่อว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ และนำพาองค์กรให้ผ่านพ้นไปด้วยดี เพราะท่าน เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ มีประสบการณ์ที่ได้สั่งสมมาโดยตลอดการรับราชการ ขอให้พวกท่านทั้งหลาย จงร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความ วิริยะอุตสาหะ ทุ่มเท กำลังกายกำลังใจ กำลังสติปัญญา ท้ายสุดนี้ ขอให้ทุกท่านจงประสบ ความสำเร็จในทุกๆด้านตลอดไปขอขอบคุณ
ครับ และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกล่าวขอบคุณขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ที่เคารพรัก ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านจเรตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้บัญชาการ เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รักทุกท่าน ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้กระผมดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนั้น กระผมขอรับมอบหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยความยินดีและเต็มใจ พร้อมทั้งขอให้คำมั่นสัญญาต่อทุกท่านว่า จะขอทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ สติปัญญา ปฏิบัติภารกิจในหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ดีที่สุดอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยตั้งอยู่บนความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม ความถูกต้องแห่งกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ กับทั้งแบบธรรมเนียมที่ดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นพื้นฐาน จะเทิดทูนและปกป้องไว้ซึ่งสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรและประโยชน์ต่อส่วนรวม ผมเชื่อมั่นว่าจะสามารถร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ปฏิบัติหน้าที่กับเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่าน เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ดูแลประชาชน อำนวยความยุติธรรมให้กับสังคม อันจะส่งผลให้งานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บรรลุเป้าหมายสมดังเจตนารมณ์ สุดท้ายนี้กระผมขอกราบอาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา และเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนา มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขความเจริญตลอดไป